ทีนี้ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องของความคาดหวังของภาคเอกชน
อืม
ต่อการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดรสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภาครับนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่
ค่ะ
songkhla นะครับจะมาพูดคุยกับเราในพิราบคาบข่าวนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณก้าวคุณดีด้าและก็ท่านผู้ชมครับ
สวัสดี วันนี้มาในรูปแบบของซูมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางก่อนนะครับ
ค่ะ ได้
ดรอ๋องครับ โอเคสสัญญาณชัดเจนนะครับ
ครับผม ครับได้ยินครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ รอบนี้การจัดตั้งรัฐบาลผสมหลังการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยมีการ เอ็ม โอ ยู เกิดขึ้นของพรรคการเมืองต่างๆออกมาแล้ว
ค่ะ
ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมองเห็นว่าตรงนี้เนี่ยสอดคล้องหรือไม่หรือว่ามีข้อเสนอแนะในหลักการของทางนโยบายที่ได้มีการ เอ็ม โอ ยู มีอะไรบ้างครับที่ต้องมีการข้อเสนอแนะเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ดรอ๋องได้ยินไหมคะ โอเค น่าจะตอนนี้สัญญาณกันเรากำลังแก้ไขอยู่นะคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็รัฐบาลซึ่งเป็นรัฐบาลผสมเรียกว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดได้จัดตั้ง
ครับ
ซึ่งก็ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วก็มีเรียกว่าใน
อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมีข้อตกลงกันทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสาม ข้อนะคะในแต่ละข้อก็จะมีเกี่ยวกับการพัฒนาในด้านต่างๆ
อืม
ทั้งด้านเศรษฐกิจการศึกษาต่างๆค่ะ
ครับ
ซึ่งหลายๆภาคส่วนนะคะ ก็ออกมาเรียกว่าแสดงความคิดเห็น
ครับ
นะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกันยังไงบ้าง หรือว่ามีการเสนอแนะให้รัฐบาลผสมชุดนี้เนี่ยเพิ่มอะไรเข้าไปใน เอ็ม โอ ยู บ้างอย่างนโยบายบางอย่างของพรรคแกนนำหรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่มี
ใช่ ครับ
ก็มีการออกมาเรียกว่าวิเคราะห์กันแหละว่าทำไมข้อนี้ถึงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งในวันนั้นนะคะก็มีการแถลงแถลงการให้กับสื่อมวลชนด้วยว่าใน ยี่สิบสาม ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งก็จะมีเกี่ยวกับด้านของภาคเอกชนที่เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ อ่า ตอนนี้ดรอ๋องพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ โอเค
สวัสดีครับ ดรอ๋องครับ
สวัสดีครับคุณ
โอเค
ค่ะ โอเคชัดเจนแล้วนะคะ
ก้าวคุณดีด้าท่านผู้ชมครับ ครับผม
ค่ะ ดรอ๋องคะ ตั้งแต่ได้มีการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ทีนี้การจัดตั้งรัฐบาลผสมครั้งนี้ค่ะ หลังการเลือกตั้งรอบนี้เขาได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งก็ออกมาแล้วในหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมองเห็นสอดคล้องเรื่องนี้ยังไงบ้าง หรือมีข้อเสนอแนะในหลักการทางนโยบายที่ได้มีการ เอ็ม โอ ยู เพิ่มเติมไหมยังไงบ้างเชิญค่ะ
ครับ คือเท่าที่ดู เอ็ม โอ ยู นะครับของร่างร่างในการที่จะจัดตั้งร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนโยบายภาพกว้างนะครับ ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็ เอ่อ เห็นด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทางรัฐบาล เร่งดำเนินการในในส่วนของ เอ็ม โอ ยู ที่มีการจัดทำเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่มรายได้ประชาชนนะครับ
อืม
การปรับปรุงโครงสร้างไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ยกเครื่องกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำมาหากินเนี่ยนะครับ ให้มีความสะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเร่งในเรื่องของการจัดทำสวัสดิการนะครับ ของเด็กตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กถึงผู้ชรานะครับ แล้วก็ยกเลิกการผูกขาด
ค่ะ
นะครับ ให้ส่งเสริมการค้าขายนะครับ ในนี้ในในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยเราก็จะมองเรื่องของการที่จะ ลดภาระแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเป็นหลักครับผม
ครับ ดร.อ๋องครับ ถ้าเกิดว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาสำเร็จจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ส่วนไหนหรือเป็นวาระไหนที่ต้องมีการผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนมากที่สุดนะครับ
ก็อย่างอย่างที่ผมได้ได้เกริ่นไปนะครับ เรื่องหลักๆเลยเนี่ยก็อยากจะให้เป็นเรื่องของการลด ลดภาระของประชาชนนะครับ เพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการนะครับ เรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้อยากให้เป็นวาระเร่งด่วนนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มรายได้ไปให้ให้กับประชาชนนะครับ
อืม
เรื่องของสวัสดิการประชาชนนะครับ
ค่ะ
ลำดับถัดมาก็คือเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ ที่มีมีเอ่อมาจากของเอ่อสสรครับผม
ค่ะ
ครับ
หลักๆก็คือที่เร่งด่วนเลยก็คือจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบรรเทาภาระของพี่น้องประชาชนที่กำลังแบกรับอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดร.อ๋องขาทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
แกเดิมทีเนี่ยแกนนำพรรคแกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะเขาได้มีการผลักดันที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยแต่ว่าใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ปรากฏข้อนี้มา
ครับ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยอาจจะในภาคในภาคของเอกชนเองเนี่ยมองยังไงบ้างว่าอาจจะทำให้บรรยากาศความกังวลของสังคมเนี่ยผ่อนคลายลงบ้างหรือไม่ยังไงบ้างหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยพรรคแกนนำเขาควรที่จะสื่อสารให้มีความชัดเจนกับสังคมยังไงบ้างคะ
คือผมผมว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าในในส่วนของตรงนี้เนี่ยยังมีความเห็นที่จะ มีความเห็นไม่ตรงกันอยู่นะครับ
อืม
ครับ
ในหลายๆฝ่ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสำหรับสังคมไทยเนี่ยอาจจะต้องให้เวลาในการศึกษาเรื่องของตรงนี้อีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันยังมีความเห็นไม่ไม่ตรงกันอยู่ นะครับ
ค่ะ
การที่เอาออกมานอก เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เรื่องที่มีความเห็นตรงกันเนี่ยได้ขับเคลื่อนกันไปก่อนทำงานให้ประเทศชาติไปก่อน
อืม
ส่วนเรื่องเรื่องที่ยัง ยังเห็นไม่ตรงกันนะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาไปไปทำการศึกษากันต่อ ส่วนเรื่องที่ตรงกันแล้วก็จะได้ขับเคลื่อนกัน ดำเนินการขับเคลื่อนประเทศต่อไปครับผมว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เห็นด้วยครับ
ครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ดรหงบอกนะคะว่ามันยังมีการขัดแย้งกันอยู่เรื่องนี้เนี่ยเอาออกจาก เอ็ม โอ ยู ก่อนก็ดีแล้วค่ะ
ครับ
ทีนี้อีกเรื่องนึงค่ะที่มันไม่ได้อยู่ในในข้อตกลง ยี่สิบสาม ข้อนั่นก็คือการพัฒนาเชิงพื้นที่ภาคเอกชนมีข้อเสนอต่อแนวทางนี้ยังไงบ้างคะโดยเฉพาะในภาคใต้ของเราซึ่งเป็นภาคใต้ตอนล่างที่จะมีการค้าชายแดนใต้หรือว่าเป็นหัวเมืองเศรษฐกิจเลยอะค่ะ
อืมครับคือเอ่อเท่าที่ศึกษาเนี่ย เอ็ม โอ ยู เนี่ยเท่าที่ผมได้ได้ไปดูนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของภาพรวมของทั่วประเทศนะครับที่ยังไม่ได้โฟกัสในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นพิเศษนะครับถ้าหลังจากตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเราภาคเอกชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเราก็คาดหวังนะครับอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับวางนโยบายนะครับที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ให้เราสามารถขับเคลื่อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาดูในเรื่องของมาตรการการดึงนักลงทุนเข้ามาในพื้นที่นะครับมาตรการด้านภาษีต่างๆนะครับการเปิดใช้งานด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่นะครับการยกระดับด่านศุลกากรเนื่องจากภาคใต้ตอนล่างของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ติดกับประเทศมาเลเซียเรามีด่าน
ค่ะ
ด่านถาวรทางบกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มีจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเยอะมากนะครับอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยยกระดับนะครับด่านพรมแดนทางบกนะครับที่เรามีอยู่บนพื้นที่ชายแดนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับแล้วก็มาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆนะครับสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของเอ่ออยากให้ดูเรื่องของเรื่องของระบบนะครับในการเดินทางนะครับที่จะเดินทางสู่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายการบินนะครับเรื่องของรถไฟนะครับที่จะปรับเป็นความเร็วสูงหรือว่าเป็นถนนที่จะปรับให้เป็นถนนที่เรียบสมบูรณ์แบบเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ดรอ๋องครับทีนี้ในภาคฝากฝั่งของการเมืองตอนนี้มันมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นทุกวัน
อืม
ทั้งเรื่องของประเด็นของพรรคที่ เอ็ม โอ ยู ร่วมมันเองก็ยังมีประเด็นที่ยังมีถกยังมีถกเถียงกันอยู่นะทีนี้ครับภาคเอกชนเนี่ยกังวลไหมครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วหรือมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆสิ่งที่เราเราเฝ้ามองอยู่เนี่ยเราก็ก็ติดตามข่าวทุกวันนะครับในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนี้การดำเนินการของภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้เรามีหลายๆเรื่องเลยที่จะรอยื่นให้กับรัฐบาลใหม่ในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่เพราะว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่ในการที่จะจะบริหารประเทศใช่ไหมฮะทีนี้
ครับ
พอมันมันเจอเหตุการณ์แบบนี้อ่าเดี๋ยวจะเป็นขั้วนี้บ้างขั้วนี้บ้างนะครับเราก็ เราก็ยังจับทางไม่ถูกเราก็รอลุ้นอยู่ตลอดต้องคิดว่าตอนนี้เราก็คงจะรอ final ว่า สุดท้ายแล้วรัฐบาลจะเป็นขั้วไหนกันแน่นะครับแต่ก็อยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่
อืม
เราจะได้นำเสนอ ปัญหาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่จะรอรัฐบาลใหม่มาช่วยขับเคลื่อนในพื้นที่เราครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งความเห็นครับดรครับในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่นโยบายของหลายพรรครวมถึงพรรคที่เป็นแกนนำเองอย่างพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยที่มันจะเกิดขึ้นนโยบายในการผลักดันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอย่างพรรคก้าวไกลเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเป็นไปได้ไหมครับมองตัวนี้ยังไงครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้ามองในในมุมของผู้ประกอบการนะครับถ้าอยู่ๆขยับ จากสามร้อยกว่าบาทเป็นสี่ร้อยห้าสิบเลยเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าผู้ประกอบการอาจจะ อาจจะยังตั้งตัวไม่ทัน นะครับเพราะว่าเป็นการขยับที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอภาวะหลายๆอย่างที่มันปรับขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันนะครับค่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับค่าไฟฟ้าทุกอย่างมันล้วนปรับขึ้นหมดนะครับนั้น
อืม
ถ้าเรามาเจอค่าแรงงานที่ขึ้นใน ในระดับสมมุติขึ้นไปสี่ร้อยห้าสิบเลยนะฮะขึ้นทันทีนี่ก็ถือว่าขึ้นขึ้นขึ้นไปเกือบหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ก็ค่อนข้างที่จะจะเป็นกังวลเหมือนกันในเรื่องของการปรับตัวของผู้ประกอบการนะครับว่าว่าเราจะจะ ปรับตัวกับนโยบายตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าการจะปรับขึ้นเรื่องของค่าแรงเนี่ยนะครับสิ่งที่ที่เรามองคิดว่า ถ้าเกิดสามารถลดภาระในการดำรงชีพให้กับประชาชนได้เนี่ยแล้วค่าแรงค่อยๆขยับทีละนิดเนี่ย ผมว่าผมว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากจะเสนอรัฐบาลใหม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ไปลดค่าน้ำมันลดค่าสินค้าลดค่าไฟฟ้ามันก็จะทำให้แรงงานที่เขามีรายได้อยู่ในปกติทุกวันนี้เนี่ยมีรายจ่ายลดลง มีเงินเก็บมากขึ้นแล้วค่าค่าใช้รายได้ที่ที่เขาจะได้รับค่าแรงเนี่ย อาจจะค่อยๆขยับทีละนิดในระดับที่ผู้ประกอบการเราก็สามารถ ประคับประคองแล้วก็ปรับตัวไปพร้อมกัน กับนโยบายของรัฐบาลได้
ครับ
ค่ะทีนี้เรื่องของการค้าชายแดนล่ะคะเราได้มีการหารือกันไหมในส่วนของภาคเอกชนเองเราได้มีการเตรียมที่จะเสนอกับรัฐบาลยังไงบ้างคะ
ที่
หลักๆเลยก็คงจะเป็นพื้นที่ที่ที่ด่านสะเดานะครับที่เราอยากจะเสนอกับรัฐบาลใหม่ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหานะครับเรื่องของเส้นทางขนส่งกับเส้นทางนักท่องเที่ยวที่วันนี้เนี่ยมันอยู่ในเส้นทางเดียวกันแล้วก็มันมันทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดค่อนข้างเยอะแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับเสียทั้ง ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เป็นรูปธรรมนะครับเราก็ตอนนี้เราคุยกันภายในแล้วก็มีแผนที่อยากจะเสนอให้กับรัฐบาลใหม่ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้
อืม
ให้กับพวกเราในพื้นที่ครับเพื่อที่จะให้ตรงหน้าด่านสะเดาเนี่ยด่านใหม่ได้เปิดใช้แล้วก็แก้ปัญหา ที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันสามารถ ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ ทีนี้มาพูดถึงในส่วนที่ดรอ๋องรับผิดชอบมากที่สุดก็คือเรื่องของโรงแรมการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวทั้งฝากฝั่งของโรงแรมในหาดใหญ่สงขลาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดรครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าถ้าภาพรวมนะครับนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยนะครับเมษากับพฤษภาคมเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวก็อาจจะลดจำนวนลงไปนะครับเนื่องจากเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีมีเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็เทศกาลรามาฎอนนะครับที่มีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแต่พอมาถึงในช่วงพฤษภาเนี่ยนะครับก็ช่วงเดียวกันกับที่มาเลเซียเนี่ยเริ่มมีการเปิดเทอมแล้วนะครับก็ทำให้ภาพรวมของของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ลดลงไปเมื่อเทียบกับเดือนเมษายนนะครับนั้น ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะจะยัง ยังมากอยู่ในวันวันสุดสัปดาห์นะครับส่วนวัน
ครับ
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะทีนี้ในด้านของนักท่องเที่ยวอะค่ะได้มีการเอ่อเรียกว่ามีการพูดคุยกันไหมคะว่าเราอยากจะเสนออะไรเกี่ยวกับที่จะมาพัฒนาด้านการท่องเที่ยวโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะกับรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย
สิ่งที่เราอยากอยากเสนอก่อนเลยถ้าในมุมของโรงแรมเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยเราเรา อยากจะเสนอให้รัฐบาลใหม่เนี่ยมาลดภาระ เรื่องของค่าไฟฟ้าในอุตสาหกรรมโรงแรมเพราะว่ามันเป็นเป็นฟิกคอสที่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับในส่วนของโรงแรมนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ
ค่ะ
การดำเนินการขอใบอนุญาตในการจัดตั้งโรงแรมนะครับหรือในการเปิดธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยในการเปิดกิจการโรงแรมนะครับ ทางโรงแรมเองเนี่ยต้องต้องโคกับหลายๆหน่วยงานมากนะครับในการเข้ามาดำเนินการขอใบอนุญาตนู่นนี่นั่นโรงแรมแล้วก็มีหลายๆส่วนอีกนะครับเราก็อยากจะเสนอเนี่ยนะครับเราเห็นมีใน เอ็ม โอ ยู เรื่องของการยกเครื่อง กฎหมายทำมาหากินนะครับเราอยากจะเสนอให้ให้ ผู้ประกอบการที่มาประกอบการธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับสามารถไปติดต่อที่หน่วยงานเดียว
ครับ
แล้วก็จบเลยแล้วให้รวมแต่ละหน่วยงานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ นะครับผ่านมาตรฐานไหมถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับโดยที่ผู้ประกอบการสามารถติดต่อได้ที่เดียวแล้วก็จบเลยนะครับนอกจากจะเอื้อให้ผู้ประกอบการรายใหม่
ค่ะ อืม อืม
ขอใบอนุญาตได้สะดวกแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าจะช่วยให้ผู้ประกอบการที่อยู่นอกระบบอยู่เนี่ยนะครับหันมาสนใจที่จะเข้าในระบบมากขึ้นครับ
ครับ
อืม
สุดท้ายครับดรอ๋องครับฝากทิ้งท้ายเรื่องของการเมืองนะครับในฐานะดรอ๋องที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยว ในมุมนี้ครับนักท่องเที่ยวก็มีการพูดถึงการบ้านการเมืองของประเทศไทยบ้างไหมครับว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยไหมครับ
คือเอ่อถามว่าทางมาเลเซียเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ติดตามการเมืองบ้านเราเหมือนกันนะครับพูดถึง การเมืองบ้านเราเนี่ยเขาเขาก็พอที่จะเข้าใจในในเบื้องต้นอยู่นะครับแต่สิ่งที่เราเขาถามเราค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือเรื่องของ ค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวหรือที่ว่ารู้จักกันในเรื่องของค่าเหยียบแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
เขาก็มีการสอบถามมาว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้ามันเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วหรือมีรัฐบาลที่มาขับเคลื่อนต่อแล้วเนี่ยนะครับ การเดินทางของเขาเข้ามาเนี่ยจะยังจะจะยืนนโยบายจัดเก็บค่าเหยียบแผ่นดินอีกหรือไม่ นะครับอันนี้ก็อันนี้อันนี้จะเป็นนโยบายเบื้องต้นที่เขาค่อนข้างจะให้ความสนใจ ว่ารัฐบาลใหม่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยจะมีเก็บอยู่ไหมแล้วก็จะมีมาตรการอะไรที่มา
อืม
ทำให้เขาเนี่ยดำเนิน อำนวยความสะดวกให้เขาเดินทางเข้าประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะท้ายสุดสุดท้ายจริงๆค่ะในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาคเอกชนนะคะอยากจะเห็นการพลิกโฉมทางด้านนโยบายการพัฒนาหรือว่าต่อยอดในเรื่องใดเป็นพิเศษคะ
หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กระตุ้นการค้าชายแดนนะครับสิ่งที่เราคาดหวังมากต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะเห็น ก็คือนโยบายและวิธีการใหม่ๆ
อืม
ในการมาสร้างตลาดการท่องเที่ยว ในการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาล มีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วเราก็อยากจะให้มากับพร้อมมาพร้อมกับวิธีการใหม่ๆนโยบายใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการทำมาค้าขายประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับดรอ๋องครับวันนี้ครบถ้วนนะครับในเรื่องของทั้งการท่องเที่ยวเองการบ้านการเมืองเองวันนี้ครบถ้วนมากๆขอบคุณดรสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภานะครับนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในพิราบคาบข่าววันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เรียบร้อยนะคะอืม
ในเรื่องของมุมมองของการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้จะมีขึ้น
อืม ค่ะ
เมื่อไร
ค่ะ
ไม่ทราบนะครับตอนนี้
<laughs> ก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนี่ยจะเป็นการเปิดเรียกว่าประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะโดยจะ
อ๋อ ครับ
มีการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรก่อนจากนั้นก็จะปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาก็จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ทีนี้เนี่ยตอนเดือนสิงหาก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะแล้วก็มีการ ไล่เชิญคณะรัฐมนตรีต่างๆและเสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้แต่ว่า
อืม
ระหว่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการรักษาการของรัฐบาลชุดเดิมไปก่อนนะคะเป็นบรรพรือก็ติดตามกันต่อค่ะ
ครับ